1,890 ได้ทั้งเซ็ตเลยนะ
อย่าชวนทำอาหารเยอะเกลียดล้างจาน
เตา วันนี้ไม่ไหวชุดแบบว่าเข้าตัวนี่ไง
แต่ผมอะ ไม่มีใครฟังกูเลย ปกติเนี่ยผมจะทำวิธีนี้เลย
แต่ก็เป็นเรื่องใส่แบบปรุงก่อน
กามินสไตล์
เราจะทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บ้านอร่อยได้ไงคุณดูเวลาคุณไปร้านก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้ลวกเส้นนานนะเขาลวกอย่างนี้คุณก็ต้องลวกเส้นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็จะอร่อยเหมือนกันเส้นมันจะไม่นุ่ม
ซื้อหม้อแถมเตานะครับ ซื้อเตาแถมหม้อ
네.
ไม่ช็อตไม่ใครช็อตบอกด้วย
ราคาดี นี่ได้เซ็ตเลยนะและกำลังไฟ 2,000 วัตต์
เจ๊อ่านไมค์กันด้วยต้องเป็น มืออาชีพหน่อยอ่านไมค์ให้ผมด้วยไมค์ใครช็อตอะไรบอกด้วย
สามารถแจ้งได้เลยนะระหว่างไลฟ์ตอนนี้นะครับมีเหตุการณ์แบบฟังไม่ชัดเสียงแตกเดี๋ยวพิมพ์มาบอกได้นะครับตอนนี้มีใครกดแบบโค้ดกันไว้เยอะแล้วว่ากดโค้ดอย่าลืมใช้นะบางรายการเนี่ยเขาจะมีจำกัดจำนวนนะครับถ้าโควต้าหมดเนี่ยใช้หมดก่อน
ต้องการเหตุการณ์ นี่คือรายการทำอาหาร
ก่อนเที่ยงคืนต้องแบบเป็นไปได้ในก่อนเที่ยงคืนหรือบางช่วงบ่ายก็กดให้ครบเลย
ตัวนี้ตั้งราคาของแน็กทูรักนะคะ 2,400
แล้วให้เลย นะฮะ นี่เรารอแบบเส้นมันแบบนุ่มนิดนึงเดี๋ยวอย่างนี้เรายังมีอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะเมื่อกี้เราบอกว่าเรา กามินห้ามไม่ได้กินกาแฟ
ใช่
เดี๋ยวมีครึ่งชั่วโมงแบบรุ่นพิเศษเปิด
แต่ขอทำอาหารชั่วโมงก่อน
ใช่อันนี้คุณผู้ชมนะในโซนนี้ยังมีอีกนะ นี่เริ่มกลิ่นหอมแล้วจริงๆแล้วควร
มันกำลังอร่อย
เนาะ
มันไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปแต่จริงๆอ่ะต้มบะหมี่กินนะต้มกินไปเถอะ
เรามีเวลาเอานะ
เดี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันอย่าให้มันอืดพอ
ไม่หิวก็อร่อยจริงนี่
หรือว่าใครยอมกินนะจบเลย
ตอนนี้ก็ด้วยแบบอุณหภูมิแบบกำลังดีเนาะ
아니 라 면
ประมาณ 2,000 วัตต์
찰리는 찹 언니 이거 뭐지?
ชอบเครื่องเคียงไหมมีชอบไข่ไหม
먹어도 되는데?
จริงๆมันง่ายเนาะได้หม้อด้วยและได้แบบเตาด้วยนะครับ สุกแล้วพร้อมทาน
요즘
ใช่
2,290ลดเหลือแค่2,490
ไอ้ที่ผมอยากได้คืออะไรรู้ป่ะเจ๊เคาน์เตอร์สวย คือเคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์เป็นชุดเลยสวยไม่เหมาะกับสำหรับบ้านใครที่แบบว่าโซนตรงนี้เล็กๆพอดีเนี่ยอันนี้เหมือนบ้านจริงๆวางได้เลยคุณวางได้ทั้งเตานี่เตานี่มีที่วางแก้ววาง
ถูก จริงๆไมโครมีโซนแบบโซนของตัวนะออกแบบได้เลย
นี่ สวยเลยมีตั้งแต่ราคาแบบ จับต้องได้จนผมจับไม่ถึงอ่ะมีหมดอ่ะ
นะฮะ ถูกสามารถออกแบบได้ก็มีที่ออกแบบด้วยนะฮะแล้วก็มีเรื่องของอาช่างพูด เราไม่ทิ้งงานแน่นอนแม่มาตรฐานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีเรื่องแบบหลาย top ก็มี top แบบเป็นไม้แต่ว่าสเลก็มี
오.
หรือเป็น top แบบ
คือเลือกไปใช้งานได้จริงไอ้
ใช่
เบส
베스웨
อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยขายของอยู่ปุ๊บหยุดกินกันครึ่งชั่วโมง
ใช่เพราะว่าเวลาเราชิวๆเนาะมาถึงว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับคุณพี่แอนเชิญครับนี่ให้แนะนำนิดนึงเพราะว่าเรามีสินค้าแบบขายดีด้วย
หรือฮอมมา
เอา you want hot หรือว่าเขา
Cool.
ขอเย็นเจี๊ยบ
ได้ค่ะ Can ice
ได้เลยนะคะ
นี่จริงๆนะ ว้าวปกติถ้าเป็นรุ่นใหม่ไม่ได้ลดราคาพิเศษแบบนี้นะครับ
7,500
เดี๋ยวเก็บโค้ดแล้วก็อย่าลืมใช้ โค้ดด้วยนะ
7,500바트? 아, 7,500바트?
นะฮะ
아, now sale.
นี่เฉลี่ยต่อเดือน
7,500 บาท 500 บาท
1,590
590 บาท
ผ่อนได้ครับ
เจ็ดอ๋อ
ตัวนี้สูงสุด10 เดือนเลย
สูงสุด10 เดือนค่ะ
10 เดือนเลย เดือนละ750
아니, 집 에 두면 너무 이쁠 것 같아요.
นี่ แอบดูไลฟ์ไปด้วยนะ
어.
น้องแน็กกดเลยนะ กดเลยนะ Shopee
กดง่ายด้วยผมบอกให้คือใน Shopee นี่เครื่องไทยผมกดแหลกเลยนะ
ได้กดเลยนะ
อุ้ยจริงเหรอเนี่ย
우!
ถ้ากามินยืดมือจะเป็นชาชักทันทีนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้
니 여기 서
เป็นกาแฟชัก
이제
นะฮะ
아,
ง่ายไม่แต่ผมทำงองูให้ดูเห็นไหมดูให้อยู่เอาเร็วง่าย
ง่ายง่าย ง่าย
เป็นไงง่าย
ง่ายง่าย
ง่ายปะล่ะง่าย
ง่ายง่าย
อ่ะนี่มีราคาขึ้นแล้วนะครับ